ตอนที่ 338 หนูมีพ่อสองคน เมื่อไม่ได้ยินคำตอบของเขาฮั่วหมิงเสวียนจึงเงยหน้าขึ้นมองอย่างไม่พอใจ และเมื่อเห็นว่าฮั่วจี้อันกำลังจับมือกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถมยังกำลังยิ้มอย่างมีความสุขอีกด้วยทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็หม่นลงทันที เขาพอจะเดาความสัมพันธ์นั้นได้และสีหน้าของเขาก็ดูบึ้งตึงมากยิ่งขึ้นที่อยากหาพ่อใหม่มากใช่ไหมได้เขาเองก็อยากจะรู้นักว่าคนคนนั้นจะรวยสักแค่ไหน ไป เขาพูดด้วยสีหน้าที่ว่างเปล่า บอดี้การ์ดพยักหน้าและตอบรับด้วยเสียงที่แผ่วเบา ครับ เขาสตาร์ทรถพลางแอบชำเลืองมองผู้เป็นเจ้านายผ่านกระจกมองหลังอย่างเงียบๆและอดไม่ได้ที่จะทำหน้ามุ่ย ในสถานการณ์แบบนี้ยังจะทำหน้าบึ้งตึงอยู่อีกไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องเสียลูกชายไปอย่างแน่นอน ฮั่วจี้อันไม่รู้ว่าเขาเห็นฉากนี้แล้วแต่ถึงจะรู้เด็กน้อยก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะถึงอย่างไรพ่อก็เป็นฝ่ายที่ไม่ต้องการเขาก่อน และตอนนี้เขาก็กำลังคุยกับโจโจอยู่ โจโจชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ๆเขาแล้วกระซิบถามว่าเจ้าเด็กผอมพ่อคนใหม่ของนายดีกับนายหรือเปล่า ฮั่วจี้อันพยักหน้าราวกับไก่จิกข้าวเปลือกเขาดีกับฉันมากเลยล่ะพ่ออาบน้ำให้ฉันด้วยแถมยังเล่านิทานก่อนนอนให้ฉันฟังอีกด้วยและพวกเราก็ยังนอนด้วยกันอีกต่างหาก อันที่จริงเป็นเพราะในบ้านเช่านั้นมีแค่เตียงเดียวแต่ถึงอย่างนั้นฮั่วจี้อันก็มีความสุขมากๆแล้ว เขาดีใจจนหน้าแดงเรื่อและพูดโอ้อวดเสียงว่าฉันชอบพ่อคนนี้มากๆเลย เสียงแหลมๆของเด็กน้อยดังมาก ดังจนทำให้อวิเจอถึงกับสะดุ้งเล็กน้อยและในที่สุดหัวใจที่แสนเย็นชาของเขาก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมา ฉันบอกแล้วไงว่านายกับเขาเข้ากันได้ดีมากโจโจเองก็ดีใจกับเขาเช่นกัน เมื่อเห็นว่าคุณครูประจำชั้นเรียกให้ไปรวมแล้วเธอจึงพูดขึ้นว่าพวกเรารีบเข้าไปกันเถอะ ฮั่วจี้อันพยักหน้ารับก่อนจะวิ่งเข้าไปจับมืออวีเจอแล้วพาเขาเดินเข้าไปด้านในขณะที่กำลังเดินเข้าไปนั้นเขาก็ได้แนะนำโรงเรียนอนุบาลไปด้วย เขาชำเลืองมองอวีเจออย่างเงียบๆอยู่หลายครั้งและเมื่อเห็นว่าเขากำลังฟังอย่างตั้งใจโดยที่ไม่มีความร้อนใจเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเด็กน้อยจึงรู้สึกโล่งใจขึ้นและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็สดใสยิ่งขึ้นด้วย ส่วนโจโจเองก็จับมือฉินเลี่ยเธอเดินเข้าไปพลางกระโดดโลดเต้นไปด้วย ในตอนนี้กิจกรรมยังไม่เริ่มพวกเขาจึงไปที่ห้องเรียนของเด็กๆก่อนโดยมีคุณครูประจำชั้นคอยยืนรับลงทะเบียนอยู่หน้าห้องเรียนของเด็ก ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยเขียนชื่อตัวเองลงไปในแบบลงทะเบียนก่อนจะกรอกลงในช่องความสัมพันธ์ว่าเป็นพ่อลูกสาว ส่วนเย่หลิงเฟิงที่เห็นแบบนั้นก็เขียนลงไปบ้างเช่นกัน เมื่อคุณครูประจำชั้นเห็นก็เกิดความสงสัยขึ้นเล็กน้อยเธอถามออกมาอย่างงุนงงว่าพวกคุณทั้งสองคนเป็นคุณพ่อเหมือนกันหรือคะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะโจโจพยักหน้าเธอชูนิ้วอ้วนๆขึ้นมาสองนิ้วพลางพูดขึ้นว่าคุณครูคะหนูมีพ่อสองคนค่ะ ฮั่วจี้อันก็พยักหน้าเช่นกันเดี๋ยวนี้โลกของผมเปิดกว้างแล้วผมดีใจมากเลยที่จะได้ใส่ชื่อพ่อคนใหม่ของผมลงไป คุณครูประจำชั้น ทำไมเธอไม่เข้าใจคำพูดของเด็กๆเหล่านี้เลยล่ะหรือว่านี่จะเป็นปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างวัย เธอมองไปยังชายหนุ่มหน้าตาดีทั้งสองคนตรงหน้าทันใดนั้นแววตาของคุณครูประจำชั้นก็ดูคล้ายจะอิจฉาขึ้นมาเล็กน้อยแถมยังเผยให้เห็นแววตาตื่นเต้นเล็กๆอีกด้วย อันหยาที่ลอยอยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะปิดปากและหัวเราะเงียบ ฮ่าฮ่า ฉินเลี่ยและเย่หลิงเฟิงรู้สึกงุนงงเล็กน้อยเย่หลิงเฟิงจึงหันไปถามกับอันหยาว่าหัวเราะอะไร แต่อันหยาก็ไม่ยอมอธิบายเธอชวนเขาเปลี่ยนเรื่องอย่างเนียนๆว่าโจโจพูดแบบนี้แล้วนั่นหมายความว่าเธอยอมรับคุณเป็นพ่อของเธอแล้วนะ จริงด้วย เย่หลิงเฟิงที่เพิ่งนึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ก็หัวเราะอย่างมีความสุข เขารู้ว่าลูกสาวตัวน้อยของเขานั้นปากแข็งจริงๆแล้วเธอก็รักเขานั่นแหละ โจโจไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เธอก้าวขาสั้นๆเดินนำพวกเขาเข้าไปที่หน้าโต๊ะของตัวเอง ผู้ปกครองคนอื่นๆเมื่อได้ยินโจโจบอกว่าเธอมีพ่อสองคนทันใดนั้นพวกเขาก็ส่งสายตาแปลกๆมาทางฉินเลี่ยและเย่หลิงเฟิงก่อนจะเริ่มซุบซิบกันทันที เย่หลิงเฟิงหรี่ตาลงก่อนจะมองไปยังฉินเลี่ยที่นั่งอยู่ข้างๆเขาและพอจะเข้าใจเหตุการณ์แล้วจากนั้นสีหน้าของเขาก็มืดลงทันที ฉินเลี่ยก็เข้าใจแล้วเช่นกันเขารีบเลื่อนเก้าอี้ไปด้านข้างให้ห่างจากเขาในทันที เย่หลิงเฟิงเองก็เลื่อนเก้าอี้ไปด้านข้างให้ห่างจากเขาด้วยเช่นกัน แต่เมื่อคนอื่นเห็นกลับมองว่าพวกเขากำลังงอนกันอยู่ ทุกคนต่างมองว่าโอ้คู่รักหนุ่มงอนกันแล้ว โจโจยังคงไม่รู้ว่าคำพูดของเธอนั้นได้นำไปสู่ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เสียแล้ว เธอกำลังดึงฮั่วจี้อันและฉินเฟิงมาปรึกษาเรื่องวิธีเล่นเกมอยู่ คุณย่าฉินที่นั่งอยู่ข้างๆก็กำลังมองไปยังอวีเจ๋อที่สวมหน้ากากอนามัยอยู่ด้วยความสงสัยพลางถามขึ้นว่านี่คือพ่อคนใหม่ของอันอันใช่ไหม เด็กสองคนเอาแต่พูดว่าจะหาพ่อคนใหม่นี้พวกเขาหาเจอแล้วอย่างนั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นอวีเจ๋อก็มองไปที่หญิงชราพร้อมกับพยักหน้าเล็กน้อยสวัสดีครับ เสียงของเขาใสและไพเราะน่าฟังมาก เพียงแต่เขานั้นสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาอีกทั้งผมของเขายังยาวปกคลุมใบหน้าและเอาแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่ตลอดราวกับว่าต้องการจะปกปิดตัวตนของตัวเองอย่างไรอย่างนั้น เขานั่งหลังตรงซึ่งดูก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนมีบุคลิกที่ดี ดูจากท่าทางแล้วหน้าตาของเขาก็น่าจะดีด้วยเช่นกัน ขณะที่คิดอยู่นั้นก็มีคนคนหนึ่งเดินเข้าประตูมา เมื่อคุณครูประจำชั้นดูรายชื่อด้านบนแล้วก็กล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มว่าคุณย่าของอันอันคุณพ่อของอันอันก็มาที่นี่แล้วเช่นกันเขาอยู่ด้านในค่ะ เธอชี้ไปยังอวีเจ๋อ คุณย่าหัวมองไปทางนั้นด้วยความงุนงงเพราะเธอเห็นเพียงชายแปลกหน้าคนหนึ่งเท่านั้นและจู่ๆก็มีบางอย่างผุดขึ้นมาในหัวของเธอเมื่อเธอนึกขึ้นได้จึงรีบเดินเข้าไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้านี่คงเป็นพ่อคนใหม่ของอันอันใช่ไหมสวัสดีจ้ะฉันคือย่าของอันอัน คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาเจอกับคนในครอบครัวของฮั่วจี้อันเร็วขนาดนี้อวีเจ๋อจึงทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะและในขณะที่เขากำลังจะอธิบายนั้นก็ได้ยินคุณย่าฮั่วพูดขึ้นว่าดีจังเลยพ่อหนุ่มคนนี้ดูก็รู้แล้วว่าต้องเป็นคนหน้าตาดีดูดีกว่าลูกชายแท้ๆของฉันตั้งเยอะแน่ไม่ต้องเกรงใจนะในเมื่อเธอคือพ่อของอันอันต่อไปนี้ก็เท่ากับว่าฉันคือแม่ของเธอด้วย อวีเจ๋อ ครอบครัวนี้เขานับญาติกันง่ายๆแบบนี้เลยหรือ เมื่อฮั่วจี้อันเห็นคุณย่าฮั่วเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหาเธอทันที โจโจก็กล่าวทักทายอย่างน่ารักเช่นกันสวัสดีค่ะคุณย่าฮั่ว เด็กน้อยทั้งสองเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ให้เธอฟังตั้งแต่ต้นจนจบ โจโจยังไม่ลืมที่จะเน้นย้ำว่าหนูเป็นคนช่วยเจ้าเด็กผอมตามหาเอง ฮั่วจี้อันพยักหน้าพลางยกนิ้วขึ้นมานับเด็กน้อยพูดอย่างจริงจังว่าพ่อดีกับผมมากพ่ออาบน้ำให้ผมเล่านิทานก่อนนอนให้ผมฟังและยังนอนกอดผมอีกด้วยแถมตอนเช้าก็ยังทำอาหารให้ผมกินจากนั้นก็มาส่งผมที่โรงเรียนพวกเรานั่งรถเมล์มาคนบนรถเยอะมากพ่อกลัวว่าผมจะล้มเลยอุ้มผมเอาไว้ตลอดเลย ใบหน้าของเด็กน้อยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นที่จริงแล้วบ้านเช่าของอวีเจออยู่ห่างไกลจากโรงเรียนอนุบาลมาก จึงทำให้เขาต้องตื่นแต่เช้าตรู่แต่ฮั่วจี้อันก็ไม่ปริปากบ่นเลยสักคำคุณย่าฮั่วดูหลานชายตัวน้อยนับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ด้วยนิ้วของตัวเองซึ่งแต่ละอย่างนั้นเป็นชีวิตประจำวันของเด็กคนอื่นๆแต่เขานั้นไม่เคยได้สัมผัสกับมันมาก่อนเมื่อได้สัมผัสเขาก็ตื่นเต้นราวกับขุดเจอสมบัติอย่างไรอย่างนั้น แม้ว่ารอยยิ้มจะเปี่ยมไปด้วยความสุขทว่าภายในใจของคุณย่าฮั่วกลับรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา เธอหันไปพูดกับอวีเจออย่างจริงใจว่าพ่อหนุ่มฉันขอบคุณเธอมากนะ อวีเจอชำเลืองมองไปยังฮั่วจี้อันโดยไม่รู้ตัวเขาไม่คิดเลยว่าเด็กน้อยจะพอใจง่ายขนาดนี้เพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เขามีความสุขได้มากขนาดนี้แล้ว เขาเหมือนจะเดาอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเพียงแค่ยื่นมือไปแตะศีรษะของฮั่วจี้อันเบาๆเท่านั้น ฮั่วจี้อันผงะไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างไร้เดียงสาศีรษะเล็กๆของเด็กน้อยอยู่ใต้ฝ่ามือของเขาฮั่วจี้อันจึงไม่ไปเล่นต่อแล้วเด็กน้อยเอาแต่อยู่ในอ้อมแขนของเขาไม่ยอมลุกไปไหน โจโจเอนตัวไปหาฉินเลี่ยด้วยรอยยิ้มและนั่งบนตักของเขาเช่นกัน ดวงตาของเย่หลิงเฟิงก็ร้อนเผาขึ้นมาทันทีเขาก้มลงไปมองที่ขายาวๆของตัวเองพลางคิดในใจว่าทำไมกันหรือว่าขาของเขามันไม่พอให้ลูกสาวตัวน้อยนั่งอย่างนั้นหรือ ทำไมเธอถึงต้องเลือกฉินเลี่ยมาเป็นอันดับแรกเสมอ ช่างลำเอียงจริงๆในขณะที่เขากำลังจะพูดบางอย่างนั้นคุณครูประจำชั้นก็เดินเข้ามาบอกว่าคนมาครบแล้วเชิญทุกคนให้ไปร่วมกิจกรรมด้านนอกได้เพราะอีกสักครู่ก็จะเริ่มพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นโจโจก็รีบวิ่งออกไปเป็นคนแรกเลย ส่วนฮั่วจี้อันก็รีบดึงอวีเจ๋อวิ่งตามออกไปเช่นกัน เย่หลิงเฟิงลุกขึ้นยืนเขาเอามือล้วงกระเป๋าพลางชำเลืองมองไปยังฉินเลี่ยและพูดขึ้นว่านายคิดว่าถ้าฉันช่วยโจโจให้ได้อันดับหนึ่งเพื่อให้โจโจเห็นว่าฉันเก่งกว่านายเธอจะยอมเรียกฉันว่าพ่อไหม เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉินเลี่ยก็เหลือบมองเขาก่อนจะยืดตัวตรงจึงทำให้ร่างที่สูงใหญ่ของเขาดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ต่อให้โจโจเรียกนายว่าพ่อแต่นายก็อยู่หลังฉันอยู่ดี